ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับกับผม Panzer Siam จากคลิป Azur Lane Ship Profile Javelin คลิปก่อนก็ผลตอบรับถือว่าค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง ซึ่งสำหรับใครที่เข้ามากดตามผมใน TikTok ก็จะบอกอะไรอย่างหนึงนะครับว่าคลิปใน TikTok จะลงช้ากว่า YouTube สาเหตุ
ผมอินดี้ฮะ
ก็แค่อยากจะลงอะไรช้าๆนิดหน่อยประมาณ สาม วัน ส่วนใครที่อยากจะดูคลิปก่อนก็สามารถข้ามไปดูช่อง YouTube Panzer Siam ได้ครับ <laughs> นี่ถือว่าเรียกคนไปดูช่องฝั่ง YouTube บ้าง ซึ่งสำหรับฝั่ง YouTube เอง ผมเองก็มี TikTok อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สามารถไปกดฟังได้ครับ แต่คลิปเหมือนเดิมแต่บางคลิปอาจจะไปลงที่นู่นเฉพาะ Exclusive นะ แล้วก็เมื่อได้รับผลตอบรับมาขนาดนี้ทำไมลำที่ สอง จะไม่มาจริงไหม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Azur Lane Ship Profile Uss Laffey ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปครับ ผมจะขอแจ้งอะไรล่วงหน้านิดๆหน่อยๆคือสำหรับประวัติของ Uss Laffey เนี่ยจะพิเศษหน่อยก็คือใน Azur Lane เรามี Laffey ถึง สอง ร่างนั่นคือ Laffey ปกติ LaffeyII เลยทำให้คลิปนี้เป็นการรวมประวัติทั้งสองมาไว้ในลำเดียวกัน ก็น้องมี สอง ลำ ถ้าเราต้องทำประวัติแยกมันก็กระไรอยู่ เดี๋ยวมันจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างโหล โดยเฉพาะของ Laffey ร่างแรกนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มคลิปกันเลย let's go
ベンソン級駆逐艦 Laffey。命令を待っている。指揮官。この耳は本物じゃないから、そんなにじっと見ないで。
Uss Laffey เป็นเรือพิฆาตคลาสเบนสัน เริ่มวางกระดูกงูเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ หลังสงครามโลกครั้งที่สองไป สอง ปี โดยบริษัทที่ต่อ Laffey คลาสเบนสันนั่นก็คือ Bethlehem Shipbuilding Construction ซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยได้รับรหัสเรือคือ ดี ดี สี่ห้าเก้า โดยในคลาสเบนสันใน Azur Lane นั้นจะปรากฏเพียงแค่ สาม ลำในปัจจุบัน โดยที่คลาสเบนสันมีทั้งหมด สามสิบ ลำที่ยังไม่ปรากฏตัว นั่นก็คือปรากฏตัวเพียงแค่ หนึ่ง ใน สิบ จาก สามสิบ ลำ โดยที่ Laffey จะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม Repeat Benson หากเรียงลำดับจากชีวิตจริง Laffey ก็จะเป็นพี่คนโตสุดในคลาสของ Repeat Benson ถ้าหากนับในคลาสเบนสันแล้ว Laffey ก็จะเป็นพี่สาวลำดับที่ เจ็ด ส่วนใน Azur Lane นั้น Laffey เป็นเรือพี่รองในคลาสเบนสัน โดยที่เบนสันก็เป็นพี่คนโตสุด ส่วน USS Bailey นั้นจะเป็นน้องคนสุดท้องในคลาสเบนสัน วันที่ปล่อยลงน้ำคือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เยอรมันเริ่มปฏิบัติการบุกเซวาโตโพลและในวันประจำการในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หนึ่งเก้าสี่สอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ญี่ปุ่นเริ่ม Operation สี่ หรือการสู้รบทางน้ำที่ศรีลังกา โดย Laffey ดี ดี สี่ห้าเก้า นั้นมีระวางขับน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ตัน โดยระวางขับน้ำสูงสุดคือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ตัน ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดสอง เมตร ความกว้าง สิบเอ็ด เมตร ความเร็วสูงสุด สิบสามจุดห้า นอตต่อชั่วโมง ในส่วน complement ที่ผมได้ทำการหาข้อมูลและต้องขอบคุณคอมเมนต์ของคุณ มิสเตอร์ที การสั่งนอน ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่ขอเรียกตามนี้ไปก่อนนะฮะ ชิ้นส่วนประกอบนั้นคืออัตรากำลังพลซึ่งก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลส่วนนี้ด้วยครับ โดยอัตรากำลังพลที่ Laffey สามารถบรรจุได้สูงสุดก็คือ สองร้อยแปด คน อาวุธของ Laffey จะประกอบไปด้วยปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร สี่ กระบอก ปืนต่อต้านอากาศยาน หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้ว เจ็ดสิบห้า คาลิเบอร์ หนึ่ง กระบอก ปืนต่อต้านอากาศยาน ยี่สิบ มิลลิเมตร ห้า กระบอก ตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร ห้า กระบอก Depth Charge Projector ห้า อัน Depth Charge Tracker สอง อัน Laffey ได้เข้าร่วม Task Force แปด ในวันที่ หก กันยายน หนึ่งเก้าสี่สอง หลังจากนั้น เก้า วัน ในวันที่ สิบห้า กันยายน ปีเดียวกัน Uss Wasp ถูกกองเรือญี่ปุ่นโจมตี จนจมลง จึงทำให้ Laffey ต้องเข้าไปช่วยกู้ภัยเหล่าลูกเรือ Wasp แล้วก็ส่งผู้รอดชีวิตกลับไปยังเอลปิรัสซันโตส หลังจากนั้น สาม วัน Laffey ก็ได้เข้าร่วม Task Force หกสิบสี่ เพื่อเดินทางไปยังนูเมอา นิวแคลิโดเนีย ในปฏิบัติการครั้งแรกของ Laffey เริ่มต้นขึ้นใน Battle of Esperon ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ตุลาคม หนึ่งเก้าสี่สอง ภายใต้การนำของพลเรือเอก นอร์แมน สกอต โดยในปฏิบัติการครั้งนี้ Laffey ได้เข้าปะทะกับเรือลาดตระเวนหลัก ฮาโบอา จนถึงเช้า ในปฏิบัติการครั้งนี้ ฝั่งอเมริกาได้สูญเสียเรือพิฆาตดุนแคน ในส่วนทางญี่ปุ่นนั้นได้สูญเสียอูรุทากะและฟุบุกิไปในศึกครั้งนี้ หลังจากปฏิบัติการ Battle of Esperon Laffey ก็ได้เข้าร่วมเป็นเรือคุ้มกันสินค้าจากนูเมอาไปยังลังกาพอยต์ ซึ่งในวันนั้นภารกิจคุ้มกันถูกขัดขวางด้วยการโจมตีทางอากาศจากทางญี่ปุ่นอย่างหนัก ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หนึ่งเก้าสี่สาม Laffey ได้เข้าร่วมกองเรือภายใต้การนำของพลเรือเอกแดเนียล เจ กาลาแฮน ในเวลาไม่นานก็ได้รับรายงานว่าตรวจพบกองเรือญี่ปุ่นภายใต้การนำของพลเรือโทฮิโรอากิอาเบะ และในการปะทะครั้งนี้ได้เป็นจุดเริ่มต้นของชื่อปฏิบัติการ First Navy Battle of the Guadalcanal ในปฏิบัติการครั้งนี้ Laffey ได้ทำการเข้าจู่โจมประชิดเรือประจันบานฮิเดะ Laffey ได้ยิงสะพานเรือของฮิเดะอย่างหนักหน่วง จนทำให้พลเรือโทฮิโรอากิอาเบะได้รับบาดเจ็บหนัก ส่วนหัวหน้าเสนาธิการของเขามานาสกิซูซูกิได้เสียชีวิตลงในการโจมตีครั้งนั้น ถึงแม้ว่าการโจมตีในครั้งนี้จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับฮิเดะอย่างมาก แต่ Laffey ก็ถูกฮิเดะยิงด้วยปืนใหญ่ขนาด สิบสี่ นิ้ว และตอร์ปิโดจากเรือพิฆาตยูกิคาเซะและทาริสุกิ ส่งผลทำให้ Laffey จมลง โดยมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า นาย รวมไปถึงผู้บังคับการเรืออย่างวิลเลียม อี แฮงจากทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเจ็ด นาย ด้วยวีรกรรมอันกล้าหาญในครั้งนั้นทำให้ Laffey ได้รับเหรียญอย่าง Presidential Unit Accreditation และเหรียญกล้าหาญอีก สาม เหรียญอย่าง American Campaign Medal Asiatic Pacific Campaign Medal Bronze Star ระดับ สาม และ World War Two Victory Medal
Well, we have the reporting. It's no very bad day about this. We lost the Destroyer one, do you? Yes, sir.
指揮官、疲れた。
Yeah, her voice for some no ways place. What voice, sir? Her voice. She want to go to sea once again. But, sir, I give her a chance once again, Lieutenant. Fine, sir.
ふわー。Laffey、やる気満々で、準備万端。変わったのは偽装で、Laffey じゃない。だから指揮官、この耳も本物の耳じゃないから、触らないで。
Uss Laffey II เป็นเรือพิฆาตคลาส Allen M. Summer เริ่มวางกระดูกงูเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หนึ่งเก้าสี่สาม ซึ่งตรงกับช่วงเวลาเดียวกันในปฏิบัติการ วิลุสฮาร์เบอร์ นิวจอร์เจียบนเกาะโซโลมอน ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เยอรมัน ทดสอบจรวด วี ทู ประสบความสำเร็จ โดยบริษัทที่ทำการต่อเรือคือ Bath Iron Works Corporate ณ เมืองบาธรัฐเมน Laffey ในร่างนี้ได้รับรหัสหมายเลขคือ ดี ดี เจ็ดสองสี่ โดยที่คลาส Allen M. Summer ใน Azur Lane นั้นจะปรากฏอยู่ปัจจุบันเพียงแค่ ห้า ลำเท่านั้น โดยในคลาส Allen Summer จะมีทั้งหมด ห้าสิบแปด ลำ ซึ่งในอนาคตอาจจะปรากฏขึ้นมาอีก Laffey จะเป็นพี่คนโตหากนับจากวันปล่อยลงน้ำ ดังนั้นแล้ว Laffey ในร่างนี้ก็จะกลายเป็นพี่คนโตไปโดยปริยาย แต่ความเป็นจริงแล้ว คลาสที่เป็นพี่คนโตสุดควรจะเป็น Allen M. Summer โดยวันปล่อยเรือของ Laffey คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งเก้าสี่สาม ซึ่งก็เป็นวันเดียวกับที่พลเอกดีไวท์ไอเซนฮาวได้วิจารณ์การกระทำทางผิดร้ายแรงของพลโทจอร์จเอสแพนตันเรือประจำการเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าสี่สี่ ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่มีการจัดการประชุม รัสซาวิล คอนเฟอเรนซ์ ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงเพียงหนึ่งปี โดย Laffey ดี ดี เจ็ดสองสี่ มีระวางขับน้ำอยู่ที่ สองพันสองร้อย ตัน โดยระวางขับน้ำสูงสุดคือ สองพันสองร้อยสามสิบห้า ตัน ความยาว หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ดหก เมตร ความกว้าง สิบสอง เมตร ความเร็วสูงสุด สามสิบสี่ นอตต่อชั่วโมง พิสัยสูงสุด หกพันห้าร้อย ไมล์ทะเล ที่ความเร็ว สิบห้า นอต อัตรากำลังพล สามร้อยสามสิบหก คน และอาวุธของ Laffey นั้นจะประกอบไปด้วย ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร หก กระบอก ปืนต่อต้านอากาศยาน สี่สิบ มิลลิเมตร สิบสอง กระบอก ปืนต่อต้านอากาศยานขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สิบเอ็ด กระบอก ตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร สิบ กระบอก Depth Charge Projector หก อัน Depth Charge Track สอง อัน Laffey ได้เข้าร่วมยุทธการการยกพลขึ้นบกครั้งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติ Operation Overlord หรือที่รู้จักกันในปัจจุบัน D-Day Laffey ได้เข้าร่วมยุทธการครั้งนี้ โดยทำหน้าที่เป็นเรือสนับสนุนทางยุทธวิธีณอ่าวยูทาบาริแซงในช่วงรุ่งสางของวันที่ หก มิถุนายน หนึ่งเก้าสี่สี่ ตลอดถึงช่วง เจ็ด มิถุนายน Laffey ได้ทำหน้าที่เป็นเรือคุ้มกันชายฝั่ง และในช่วงวันที่ แปด ถึง เก้า มิถุนายน Laffey ได้ยิงถล่มป้อมริมชายฝั่งได้สำเร็จ จากนั้น Laffey ก็ได้กลับไปเติมเสบียงที่เมืองพรีมัสสหราชอาณาจักร หลังจากเติมเชื้อเพลิงได้ไม่นาน ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน Laffey ได้ทำการไล่ล่ากองเรืออีโบทที่ยิงตอร์ปิโดใส่เนลสัน จนสามารถทำให้กองเรืออีโบทไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตลอดถึงช่วงสงคราม หลังจากทำภารกิจสำเร็จ Laffey ก็กลับไปยังเมืองพอร์ตเมาท์ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หลังจากเติมเสบียงสำเร็จ Laffey ก็ได้เข้าร่วมปฏิบัติการระเบิดปูพรมที่เมืองเชอร์บุงพร้อมกับเรือประจัญบานเนวาดาในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ในระหว่างปฏิบัติการกองเรือถูกโจมตีบริเวณชายฝั่ง โดยที่เรือพิฆาตบัตตันและโอไบรท์ถูกยิง ในขณะที่ Laffey เองก็ถูกยิงด้วยเช่นกัน แต่กระสุนไม่ระเบิด แต่ถึงกระนั้นก็ยังคงไม่ได้รับความเสียหายในปฏิบัติการครั้งนั้น ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน Laffey ได้เข้าร่วม Task Force สามสิบหก ในการเข้าต่อต้านอากาศยานของกองเรือญี่ปุ่นณฟิลิปปินส์จนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน Laffey ได้เข้าร่วมกองเรือพิฆาตต่อต้านอากาศยานที่ หกสิบ ในการปฏิบัติการที่อ่าวเลเต ซึ่ง Laffey ได้เข้าร่วมปฏิบัติการร่วมกับกองเรือที่ เจ็ด ซึ่ง Laffey ได้เข้าร่วมปฏิบัติการสกัดกั้นการโจมตีของเรือดำน้ำและเรือคุ้มกันต่อต้านอากาศยาน และได้เข้าร่วมปฏิบัติการยกพลขึ้นบกที่อ่าวออม็อกในวันที่ เจ็ด ธันวาคม โดย Laffey ทำหน้าที่ยิงคุ้มกันและยิงถล่มกองทหารญี่ปุ่น หลังจากที่ซ่อมบำรุงได้ไม่นาน Laffey ก็ได้เข้าร่วมกองเรือสนับสนุนทางยุทธการที่ เจ็ดสิบสาม ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม เพื่อเคลื่อนพลไปยังเกาะมินโดโรในการสนับสนุนการยกพลขึ้นบกที่นั่น ในวันที่ สิบห้า ธันวาคม หลังจากยกพลขึ้นบกสำเร็จ Laffey ได้ทำหน้าที่คุ้มกันเรือยกพลขึ้นบกกลับไปยังเกาะเลเต หลังจากนั้น สิบ วัน Laffey ก็ได้เข้าร่วม Task Force Group เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ในการเป็นเรือลาดตระเวนที่บริเวณมินโดโร หลังจากที่ทำหน้าที่เป็นเรือลาดตระเวนบริเวณนั้นได้ระยะหนึ่ง Laffey ก็ได้กลับมาเข้าร่วมกองเรือที่ เจ็ด ในช่วงเดือนมกราคม หนึ่งเก้าสี่ห้า Laffey ก็ได้ทำหน้าที่เป็นเรือคุ้มกันเรือสะเทือนน้ำสะเทือนบกที่ณบริเวณอ่าวลิงกาเย็นเขตลูซอน ในช่วงกุมภาพันธ์ Laffey ได้เข้าร่วมการสนับสนุนทางอากาศของ Task Force ห้าสิบแปด โดยทำหน้าที่เป็นตัวล่อบริเวณอ่าวโตเกียว และได้เข้าร่วมในการสนับสนุนทางอากาศอีกครั้ง โดยคราวนี้จะเป็นการสนับสนุนเหล่ามารีนในการยกพลขึ้นบกที่เกาะอิโวจิมะหลังจากนั้นในช่วงเดียวกันนั้น Laffey ได้ส่งข้อมูลทางการทหารไปยังพลเรือเอกเชสเตอร์นิมิสณบริเวณเกาะกวม และส่งถึงในวันที่ หนึ่ง มีนาคม หลังจากนั้น หนึ่ง วัน Laffey ก็ได้เข้าร่วม Task Force หกสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม Laffey ได้เข้าร่วมยุทธการยกพลขึ้นบกที่โอกินาวา โดย Laffey ได้ทำการเข้ายึดเกาะคิริมะในการยิงถล่มปูพรมและยิงสนับสนุนในช่วงตอนกลางคืนช่วงวันที่ สิบห้า เมษายน ในขณะที่ Laffey กำลังประจำการอยู่ที่สถานีเรดาร์หมายเลขหนึ่งนอกชายฝั่งโอกินาวา Laffey ถูกเครื่องบินญี่ปุ่นโจมตีอย่างหนักหน่วงและต่อเนื่อง ยี่สิบสอง ลำ หลังจากนั้นได้ไม่นาน Laffey ก็ถูกเครื่องบินคามิคาเซ่อีก ห้า ลำ และถูกระเบิดยิงอีก สี่ ลูก แม้ Laffey จะได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง แต่เธอก็ยังคงยืนหยัดและต่อต้านจนสามารถขับไล่กองบินของญี่ปุ่นออกไปได้ โดยในระหว่างการต่อสู้ ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสาร ร้อยโทแฟรงค์เมสันได้ถามกัปตันเฟเดริกเจบิสตันว่าจะสละเรือ Laffey หรือไม่ แต่บิสตัน ไม่ กูจะไม่ทิ้งเรือตราบใดที่มีปืนที่ยังยิงได้แค่กระบอกเดียว ซึ่งในระหว่างนั้นก็มีลูกเรือที่อยู่ใกล้ๆได้พูดเสียงเบาๆว่าก็ถ้ามีคนมาเพิ่มนะ Hey yo, what the fuck do you say? Uh, nothing sir.
Come back here.
ด้วยวีรกรรมในครั้งนั้นทำให้ Laffey ได้รับฉายา The That Ship Would Not Die เรือไม่ยอมตาย แต่ถึงกระนั้น Laffey ก็ได้สูญเสียลูกเรือไปทั้งสิ้น สามสิบสอง นาย บาดเจ็บ เจ็ดสิบเอ็ด นาย จาก สามร้อยสามสิบหก นาย หลังจากนั้น Laffey ก็ได้ถูกลากจูงออกจากโอกินาวาไปในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน และซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนที่เกาะไซปัน หลังจากนั้น Laffey ก็ได้กลับไปยังทาคอม วอชิงตัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม โดยที่ Laffey ได้เข้าอู่ต่อเรือ Tosh Shipyard Corporation ซึ่งได้รับการซ่อมแซมจนสงครามสิ้นสุดลงในวันที่ สอง กันยายน และซ่อมแล้วเสร็จในวันที่ หก กันยายน Laffey จึงได้แล่นกลับไปยังซานดิเอโก และมาถึงในวันที่ เก้า กันยายน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่งเก้าสี่หก Laffey ได้เข้าร่วม Operation Crossroad โดยที่ Laffey จะทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลวิจัยในการทดสอบระเบิดปรมาณูที่เกาะบิกินี แต่หลังจากที่ Operation Crossroad ได้สิ้นสุดลง Laffey เองก็โดนค่ากัมมันตรังสีจนทำให้ไม่สามารถปฏิบัติการได้ จึงจำเป็นจะต้องทำการกำจัดกัมมันตรังสีออกจากเรือให้หมดซะก่อนจึงจะสามารถกลับไปประจำการได้ หลังจากที่กำจัดค่ากัมมันตรังสีได้สำเร็จ Laffey ก็กลับไปประจำการที่ซานดิเอโกในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เพื่อรอทำภารกิจต่อไปในฝั่งตะวันตก ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน หนึ่งเก้าสี่เจ็ด Laffey ก็ได้ปลดประจำการและเข้าร่วมกับกองเรือสำรองแปซิฟิก หลังจากนั้นผ่านไป สี่ ปี ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง Laffey ก็ได้กลับเข้ามาประจำการอีกครั้ง ภายใต้การคุมของกัปตันชาลี โฮโลวัก และในช่วงกลางมกราคม หนึ่งเก้าห้าสอง Laffey ก็ได้มุ่งหน้าไปยังเกาหลี พร้อมกับ Task Force เจ็ดสิบเจ็ด ในการคุ้มกันเรือบรรทุกเครื่องบิน แอนติแทมกับวัลเลย์ฟอร์ด ในช่วงพฤษภาคม ปีเดียวกันนั้น Laffey ก็ได้เข้าปิดล้อมวอนซาน ภายใต้การบัญชาการของกัปตันเฮนรี่ เจ คอนเกอร์
ถึงแม้ว่ากัปตันคอนเกอร์จะต้องเผชิญหน้ากับการยิงตอบโต้ที่ท่าเรือวอนซานอยู่บ่อยครั้งก็ตาม ในขณะที่บนเรือธงของเขานั้นคือ Uss Laffey แต่เขาก็ได้ทำการต่อสู้อย่างอาจหาญและยิ่งไปกว่านั้น เขาก็ทำให้เรือของเขาประสบความสำเร็จด้วยความเป็นผู้นำที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจและการตัดสินใจที่ถูกต้อง และก็เป็นการอุทิศตนอย่างมุ่งมั่นต่อหน้าที่ตลอดเวลา กัปตันคอนเกอร์เองก็มีส่วนช่วยเป็นอย่างมากต่อการปิดล้อมท่าเรือวอนซานแห่งนี้ และก็ยังคงรักษาประเพณีอันสูงสุดของกองทัพเรืออเมริกาไว้
แดน เอ คิมบอล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทัพเรือสหรัฐอเมริกา หลังจากปฏิบัติการ Laffey ก็กลับมาซ่อมบำรุงที่โยโกสุกะในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม และได้เดินทางกลับไปเกาหลี พร้อมกับเข้าร่วม Task Force เจ็ดสิบเจ็ด อีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน และหลังจากนั้นในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หนึ่งเก้าห้าหก Laffey ก็ได้มุ่งหน้าไปยังทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในช่วงวิกฤตการณ์คลองสุเอซ Laffey ได้เข้าร่วมกองเรือที่ หก ซึ่งกำลังลาดตระเวนอยู่บริเวณชายแดนอียิปต์และอิสราเอล หลังจากความตึงเครียดได้คลายลง Laffey ก็ได้ออกเดินทางกลับไปยังนอร์ทโฟล์กในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ในวันที่ เก้า มีนาคม หนึ่งเก้าเจ็ดห้า Laffey ก็ได้ปลดประจำการ และกลายเป็นเรือพิพิธภัณฑ์ในเวลาต่อมา ซึ่งเป็นการปิดตำนานเรือไม่ยอมตายในท้ายที่สุด อย่างที่ผมเคยบอกไปว่า art ของ Laffey ทั้งสองร่างนั้นถูกวาดโดยคุณยูเมสกิ ไคเอเดะ โดยคุณไคเอเดะได้วาด Laffey ร่างต้นให้มีรูปร่างเล็กทำให้รู้สึกถึงความคล่องตัว ซึ่งคล้ายกับของเจลลิน ชุดของ Laffey นั้นจะมีลักษณะคล้ายกับชุดกระต่าย สีขาวและชุดชมพู จนบางครั้งก็คล้ายๆกับชุดนอน ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์เสริมความน่ารักและความขี้เศร้าของตัวเธอไปในตัวด้วย และคุณไคเอเดะก็ได้วาดโครงหน้าของ Laffey นั้นให้มีลักษณะสีหน้าเฉยเมยนิ่งๆ เหมือนกับคนที่พร้อมจะนอนตลอดเวลา แต่ก็ยังคงแฝงความน่ารักและความไร้เดียงสาไว้อยู่เช่นกัน ในส่วนของ LaffeyII นั้น คุณไคเดะได้วาด art ให้แตกต่างจาก Laffey ร่างหลัก แต่ยังคงเค้าโครงเดิมเอาไว้ โดยที่จะวาดให้เป็นบุคลิกที่ดูจริงจังขึ้น และดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น พร้อมกับชุดที่ดูไฮเทคขึ้น ทรงผมของ Laffey นั้นถูกจัดทรงให้ดูแบบมีความมุ่งมั่นและความจริงจังมากขึ้น แต่ถึงกระนั้นคุณไคเดะก็ยังคงความน่ารักของ LaffeyII เอาไว้ ให้เหมือนกับลักษณะกับร่างต้นนั่นเอง นิสัยของ Laffey ทั้งสองนั้นจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง Laffey ร่างแรกนั้นมักจะชอบง่วงนอนตลอดเวลาไม่ว่าจะหาว พูดอืดอาดยืดยาด หรือแม้กระทั่งหลับในได้ระหว่างพูดก็ก็เคยมีมาแล้วครับ Laffey เป็นคนที่ค่อนข้างพูดน้อย และไม่ค่อยแสดงอารมณ์มากนัก แต่คำพูดของ Laffey นั้นมักจะสั้นๆ ตรงประเด็น จนบางครั้งก็ตลกแบบไม่ได้ตั้งใจ ถึงแม้ว่าด้วยอุปนิสัยที่ดูค่อนข้างเฉยเมยไปบ้าง แต่ Laffey เองก็เป็นมิตรกับทุกคน และเธอก็พร้อมที่จะต่อสู้และปกป้องเพื่อนพ้อง แม้ว่าเธอจะง่วงก็เหอะ ในด้านอุปนิสัยของ LaffeyII นั้นจะแตกต่างไปจากของเดิมนิดหน่อยครับ โดยจะมีบุคลิกที่มุ่งมั่นและจริงจังในการปฏิบัติงานมากกว่าร่างหลัก แต่ทุกครั้งที่ Laffey จะตระหนักถึงความรับผิดชอบของตนเองเสมอทุกครั้งที่ปฏิบัติงาน และความอันตรายของสิ่งที่เผชิญ ถึงแม้ว่า Laffey จะดูจริงจังกว่าร่างปกติ แต่เธอก็ยังคงมีความเป็น Laffey ร่างหลัก คือยังเป็นที่รักของเพื่อน และก็ยังคงรักเพื่อน แต่แค่อาจจะอยู่ในรูปแบบที่เป็นผู้ใหญ่กว่าร่างหลักก็เท่านั้นครับ และก็มีอุปนิสัยที่ไม่มีวันยอมแพ้ และมีจิตวิญญาณในการต่อสู้ ก็จะเป็นการสื่อถึงฉายาของเธอครับ เรือที่ไม่ยอมตายนั่นเอง สำหรับผู้ให้เสียง Laffey ทั้งสอง คือคุณมาเรีย นากานาวะ โดยคุณนากานาวะก็ให้เสียงพากย์คันนะจากโควายาชิซังกับเมดมังกร และน้องเกล็ดเลือดจากเซลขยันพันเดือดจำนวนตอนที่ Laffey ปรากฏตัวใน Azur Lane Slow Ahead รวมตอนพิเศษทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตอน โดยตอนที่ปรากฏครั้งแรกคือตอนที่ หนึ่ง ส่วนตอนที่ปรากฏเป็นโซโล่เดี่ยวครั้งแรก นั่นก็คือตอนที่ ห้าสิบห้า ตอนที่พบกับชิชาและเดรก ส่วนตอนล่าสุดที่ปรากฏนั่นก็คือตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด Admiral Seeker ซึ่งณปัจจุบันตอนของ Admiral Seeker ยังไม่ครบ สาม ซึ่งสำหรับคลิปนี้ออกก็น่าจะใกล้ครบแล้วแหละ ค่า status ของ Laffey เริ่มต้นที่แกร่งกว่าเรือ starter ทุกลำนั่นก็คือค่า reload ค่าต้านอากาศยาน ค่าความแม่นยำ และค่า luck ในส่วนของความเร็วนั้นก็เท่ากับอายานามิ จึงนับได้ว่าเป็นเรือ Starter Ship ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งที่สุดในบรรดา สี่ ลำ ก่อนที่ตัวเกม Azur Lane จะมาเหมือนทุกๆวันนี้ครับ Laffey ก็มี art ดั้งเดิมที่คล้ายกับเบนสันอยู่แล้วครับ แต่ก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นร่างปัจจุบันก่อนเกมเปิดในท้ายที่สุดครับ โดยที่เราสามารถเห็นร่าง original ของ Laffey ได้ ตอนที่เรากดเข้าไปซื้อเพชรนั่นเอง Laffey เป็นหนึ่งในตัวละครในปัจจุบันที่มีร่างมากกว่า สอง ร่าง โดยที่ Laffey จะมีร่างต้นเป็นร่างหลัก ส่วนร่างสองก็เป็นร่างไข่ และร่างล่าสุดที่เธอมีนั่นก็คือ LaffeyII ส่วนเรือลำอื่นที่มีมากกว่า สอง ร่าง ก็จะมีตามที่ท่านเห็นในภาพในนี้เลยครับผมในบรรดา Starter Ship ทั้งหมด Laffey มีร่าง Dynamic และร่าง Leap ทู ดี มากที่สุดในบรรดา โฟร์ Starter โดยจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า ร่าง หากนับร่าง ยู อาร์ ของ LaffeyII เข้าไปด้วย โดยที่เรือ Starter ที่มี skin Leap ทู ดี และ Dynamic น้อยที่สุดคือ Nimi ของเรานะครับ โดยเธอมีร่างเดียว นั่นก็คือร่างต้นของเธอเอง สำหรับ Laffey ก็มีร่างพิเศษที่ไม่สามารถได้ด้วยวิธีปกติเช่นเดียวกับจาเวลินนั่นก็คือ Billy Girl สามสิบสาม ที่สามารถปลดล็อกได้เฉพาะเซิร์ฟจีน โดยที่จะเริ่มแจกในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน จนถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด ส่วนอีกร่างหนึ่งนั่นก็คือ Laffey Picnic Adventure ซึ่งวิธีจะได้นั่นก็คือซื้อ Azur Lane Animation Blu-ray First Press Edition Volume ไฟว์ Bonus นั่นเอง Laffey เป็นเรือ starter ลำดับที่ สาม ที่ได้รับร่างไข่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด ซึ่งมาพร้อมกับร่างไข่ของมากามิ ส่วนเรือ starter ลำสุดท้ายที่ได้รับร่างไข่นั่นก็คือ Nimi นี่กูจะแกล้ง Nimi ไปอีกนานแค่ไหนวะ โดยเธอได้รับในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันสิบแปด
หยุดโพสต์เกี่ยวกับ Nimi ไม่มีตัวตนได้แล้ว ผมไม่อยากจะดูมันอีก ผมไปดูใน Discord ผมไปดูใน Facebook ผมไปดูใน Reddit ทุกคนก็โพสต์เกี่ยวกับเรื่องน้อง Nimi ไม่มีตัวตน พอเขาแก้บั๊กนั้นเสร็จ สักพักก็มาล้อน้องเรื่องร่างใครที่มาช้ากว่าเพื่อน นี่เองล้อกันเล่นไปเนี่ยสักพักทุกตัวได้ร่างแต่งงานหมด ก็มาโพสต์บอกว่าน้องยังไม่มี skin แต่งงาน แล้วก็ไปล้อน้อง หยุดล้อได้แล้ว
หนึ่งใน signature ของ Laffey นั่นก็คือ Laffey มักจะพก เอ่อ เราจะเลี่ยงใช้คำอะไรดีให้ YouTube ไม่แปะเหลือง อืม อ่ะ เอาเป็นว่าน้ำยาโทสะเลยกัน ทุกครั้งที่ Laffey ปรากฏตัว เธอมักจะพกน้ำยาโทสะมาเสมอ ซึ่ง Official ก็บอกสาเหตุแบบไกลๆว่า ถ้าหากว่าเธอขาดมันน่ะมืออาจจะสั่นไปมา ซึ่งนับตั้งแต่นั้นครับ เราก็จะเจอ fan art ที่มาพร้อมกับน้ำโทสะอยู่เสมอ แค่บาง art นะ อาจจะด้วยสาเหตุนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าหากว่านางขาดมันไปแล้วทำให้บุคลิกของนางอยากหลับตลอดเวลา ก็เลยได้รับฉายามาว่ากระต่ายขี้เซาคงงั้นแหละ LaffeyII ได้ปรากฏตัวครั้งแรกในอีเวนต์ Parallel Super Imposition ซึ่งในอีเวนต์นี้เป็นการปรากฏตัวของเหล่าสาวๆ ตระกูลทูทั้งหมด ซึ่งการปรากฏตัวของ LaffeyII นั้นปรากฏใน teaser ซึ่งกว่าเราจะได้ Laffey มาจริงๆนั้น ต้องรอไปอีกหนึ่งปี จนถึงในอีเวนต์ Light Chasing Sea of Star ซึ่งมาในปลายปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง โดยการมาของ LaffeyII ในอีเวนต์ Light Chasing Sea of the Star เป็นเรื่องที่ What the Frick มาก เพราะในอีเวนต์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่จะเป็นการเปิดตัวตัว ยู อาร์ สอง ลำในอีเวนต์เดียว ซึ่งหนึ่งนั้นก็คือกวม ซึ่งผมเองก็ไม่คาดคิดว่ามันจะมีอีเวนต์แบบนี้ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ อีเวนต์ใหญ่ๆระดับบิ๊กเบิ้มมักจะแจกเรือ ยู อาร์ สอง ลำมานับตั้งแต่นั้นครับ ซึ่งในช่วงแรกๆที่ Laffey ปรากฏตัว หลายคนคงคิดว่าร่างไข่ของ Laffey ร่างต้นนั้นคือ ดี ดี เจ็ดสองสี่ ซึ่งผมเองก็เคยคิดแบบนั้นครับ จนกระทั่งการมาของ LaffeyII ก็ได้พูดว่านี่คือ Laffey ดี ดี เจ็ดสองสี่ อย่างเป็นทางการครับ ถึงแม้ว่าตัวละคร Laffey ร่างหลักกับร่างทูนั้นจะแยกจากกัน แต่ก็จะมีเนื้อเรื่องบางส่วนใน Azur Lane ครับ ที่ LaffeyII ได้กล่าวถึงร่างต้นของนางด้วยเช่นกัน ถึงทำให้เนื้อเรื่องมันดูเชื่อมต่อกัน แต่อาจจะไม่มากก็น้อย ซึ่งขึ้นอยู่กับแล้วแต่ผู้เล่นคิดกันเองครับโดย LaffeyII นั้นเป็นหนึ่งในเรือที่ยังคงหลงเหลือมาจากสงครามโลกครั้งที่สองจาก สิบห้า ลำที่ปรากฏอยู่ในเกม โดยที่เธอเป็นเรือพิพิธภัณฑ์ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบลำในอเมริกา ซึ่งสามารถไปพบเธอได้ที่ Patriot Point Mount Pleasant South Carolina สำหรับผม Twin Tail ของ Laffey ก็จะมีการล้อใน fan art ครับว่าเราสามารถซ่อนของไว้ในหูของ Laffey ได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ what the fuck มาก แม้กระทั่งซ่อนเรือด้วยกันเองด้วย ฮะ จบกันแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขออภัยด้วยครับที่เขียนบทนานและก็แก้บทนานไปค่อนข้างเยอะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ หากท่านใดต้องการ request เรือลำไหน เพิ่มเติมก็สามารถ request ใต้ description ใต้คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลที่ส่งมาให้ผมสำหรับคลิปจาวลินที่ผมเอามาปรับปรุงแล้วในคลิปของ Laffey ซึ่งหากว่ามีข้อผิดพลาดเพิ่มเติมก็ช่วยเม้นมาได้เลยครับ ซึ่งสำหรับตอนนี้ก็จะเหลือเรือ starter เพียง สองลำ ก็ช่วยขอให้อดทนหน่อยครับ เพราะผมเองก็มีโปรเจกต์ที่เขียนเพียบเลยเต็มกระดานไปหมด และอาจจะมีเวลามาทำคลิปน้อยลงหน่อย นิดนึงก็ขออภัยด้วยนะฮะ ส่วนสำหรับเรือลำไหนจะเป็นลำต่อไป ก็เตรียมตัวรอไว้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน We will see you in the headquarters.